ไปดูความคืบหน้าคดีพ่อฆ่าลูกแล้วก็อำพรางศพนะคะซึ่งคดีนี้เนี่ยถูกจุดชนวนขึ้นมาหลังจากที่หนึ่งในลูกไปร้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลในละแวกนั้นว่าเธอกับน้องถูกทำร้ายร่างกายจนกระทั่งไปพบว่ามีลูกบางคนที่เสียชีวิตค่ะในขณะนี้การสอบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่ไปพบภรรยาคนที่ 5 เพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของการตรวจสอบชิ้นส่วนกระดูกแล้วก็ DNA ของศพเพิ่มเติมค่ะ ล่าสุดจากการเปิดเผยของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยผลจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่าผลการตรวจ DNA ร่างทารก2ศพที่ถูกพบมาทิ้งในเขตบางซื่อในช่วงปี 2556 และ 2557 ตรงกับนายส่องศักดิ์ส่งแสงผู้ต้องหาและนางสาวเจษฎา DNA แสดงผลสถานะความเป็นพ่อและแม่นะคะในทางสืบสวนสอบสวนจะนำผลนี้ไปประกอบการดำเนินคดีกับนางสาวเจษฎาด้วยค่ะพลตำรวจตรีธีรเดชเปิดเผยว่าแม้ผลการตรวจ DNA คดีเด็กในพื้นที่สน.บางซื่อจะออกมาแล้วแต่ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังต้องรอ DNA ชิ้นส่วนกระดูกที่กำลังขุดค้นหาในพื้นที่สน.สายไหมถ้า DNA ตรงกันทั้งหมดพนักงานสอบสวนจะเปลี่ยนข้อหาจากทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาเป็นร่วมกันฆ่าผู้อื่นค่ะส่วนนางสาวเจษฎาภรรยาคนที่2ของผู้ต้องหาซึ่งเป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกันฐานร่วมกันซ่อนเร้นทำลายและอำพรางศพส่วนการขุดค้นชิ้นส่วนกระดูกในพื้นที่รกร้างริมถนนพหลโยธินใกล้ซอยปากซอยพหลโยธิน 56 วันนี้ยุติการค้นหาไปแล้วนะคะหลังจากสามารถขุดค้นตามพิกัดที่ผู้ต้องหายอมรับสารภาพ ได้ชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์รวม 40 ชิ้นซึ่งพลตำรวจตรีธีรเดชแสดงความมั่นใจนะคะว่าพยานหลักฐานที่มีสามารถมัดตัวผู้ต้องหาได้ค่ะ
เราเอามาขยายผลต่อ แล้วมันเป็นประโยชน์ว่าบางอย่างเขาพูดเป็นความจริง
แบบนี้แสดงว่าข้อมูลที่เห็นกระดูกเมื่อวานนี้ก็สามารถเอาผิดได้แล้วใช่ไหมคะ
คือเราต้องไปมากกว่านี้ครับ เพราะว่านี่เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็มีอัตราโทษสูง วันนี้ถึงต้องปูพรมหาชิ้นส่วนของกระดูกให้ได้มากที่สุด
ในกลุ่มของบุคคลที่ถูกสอบสวนก็คือกลุ่มภรรยานะคะตอนนี้เนี่ยตำรวจไปพบข้อมูลว่านายส่องศักดิ์มีภรรยาอีกคนเป็นคนที่ 5 ค่ะอยู่ระหว่างติดต่อขอสอบปากคำแต่ภรรยาคนนี้ไม่มีประวัติเรื่องของการมีบุตรนะคะโดยประเด็นนอกจากพฤติกรรมของผู้ต้องหาตำรวจจะสอบไปถึงการถูกข่มขู่บังคับหรือประวัติการถูกทำร้ายร่างกายว่าเคยเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ